สวัสดีคร
สวัสัดีอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ
บ ครับผม
อ่ะ
เราเป็นตัวแทน
ค่ะวันนี้เราเป็นตัวแทนมาจากกลุ่มเก้าค่ะ
ครับ
มานำเสนอผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาของเราคืออะไรคะ
ไม่ทราบครับ <laughs> ล้อเล่น โอเค เราทำเป็นเต้าหวยแฟนซีครับผม
ใช่แล้วค่ะเราขอสลัดคราบนักศึกษา
ฮะ
ขออนุญาตสลัดคราบนักศึกษากับอาจารย์หนึ่งวันนะคะมาเป็นพ่อค้าแม่ค้า
เป็นอะไรครับ
ในการนำเสนอการสร้างผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ซึ่งคือเต้าฮวยแฟนซีนี่เอง
ครับ
ก่อนอื่น ขอ ขอนำผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาของเราเนี่ยนะคะมาเสนอให้เพื่อนๆได้รู้จักก่อนว่ามีที่มาแล้วก็มีความเป็นมายังไงบ้างค่ะ เริ่มจากอันแรกเลย
ฮะแนวคิดในการจัดทำนะครับก็คือเราเนี่ยจะนำขนมหวานนะครับ ซึ่งเป็นเอ่อขนมที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะก็คือมันจะมีรสชาติที่ทุกคนเนี่ยต้องจดจำได้นะฮะก็คือแต่ว่าเต้าหวยแฟนซีของเราเนี่ยมันจะแตกต่างแล้วก็โดดเด่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ภูมิหลังของภูมิปัญญาของเรานะคะ
ครับ
กลุ่มของเราได้นำวัตถุดิบนะคะที่เป็นภูมิปัญญาของไทยมาใช้โดยการใช้ฝอยทองค่ะ ถึงแม้ว่าฝอยทองจะไม่ได้มีภูมิหลังมาจากประเทศไทยอย่างแท้จริง แต่ก็เป็นภูมิปัญญาที่สร้างเอกลักษณ์ของความเป็นไทยแล้วก็เป็นที่รู้จัก ก็ซึ่งก็คือฝอยซึ่งซึ่งก็คืออะไร
มาจาก
ฝอยทองเนี่ยมาจากประเทศโปรตุเกสค่ะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งคนชาวโปรตุเกสเนี่ยนะคะรับประทานฝอยทองในสมัยก่อนเนี่ยกับอาหารมื้อหลักหรือว่ากับขนมปังนะคะ แล้วก็โดยการนำเข้ามาของขุนนางในสมัยก่อนนะคะ ที่นำเอาฝอยทองเข้ามาเพื่อที่จะเอามาเลี้ยงนะคะ ขุนนางราชการนะคะในสมัยก่อนๆในสมัยกรุงศรีอยุธยาของเรานั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่สนใจมากๆเลยเนาะใช่แล้วค่ะ
ใช่ก็คือนำฝอยทองจากประเทศโปรตุเกสมาเป็นเอกลักษณ์อาหารไทยประจำประเทศของเรานั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ
ต่ออ่าต่อก็คือวัตถุดิบที่สะท้อนความเป็นไทยก็คือที่เรากะที่อีฟกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือฝอยทองครับก็คือนำมาใช้ในการทำผลิตภัณฑ์ของเราวันนี้ครับ ต่อไปอ่ะวิธีทำนะครับก็ย่อมมีวัตถุดิบที่ต้องทำนะครับก็คือผงเต้าฮวยนมจืดนะครับฝอยทองน้ำสะอาดหม้อต้มฟรุตสลัดนมสดแล้วก็นมข้นหวานนะฮะแล้วก็ภาชนะที่จะใส่นะครับไป
ต่อมานะคะในส่วนของการขั้นตอนของการการทำเต้าหวยแฟนซีในครั้งนี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าทำง่ายมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำน้ำสะอาดเนี่ยมาใส่ในหม้อรอจนเดือดนะคะ ต่อมาก็คือละลายผงเต้าหวยหนึ่งซองลงในน้ำเดือดที่ตั้งไว้ แล้วก็คนให้ละลายเข้าเข้ากันค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ใส่นมข้นจืดสองถ้วยตวง นมสดสองถ้วยตวง แล้วก็นมข้นสองถ้วยตวงเนี่ยเราที่เราจะใส่อะไรก่อนก็ได้เลยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็นำมาใส่ผลิตภัณฑ์แล้วก็แช่เย็นได้เลยค่ะ
ก็คือเราแช่เย็นเสร็จปุ๊บเราก็รอให้มันได้เขาเรียกอะไรนะได้ จำนวนของมันนะครับแล้วก็สามารถทานได้เลยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วน
ประโยชน์ฮะ
เรื่องประโยชน์และคุณค่าของเต้าฮวยแฟนซีนะคะ ก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นขนมหวานนะคะ แต่ก็มีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ก็คือการที่ในผลิตภัณฑ์ของเรานั้นเนี่ยมีผลไม้แล้วก็มีนมเป็นส่วนประกอบหลักนะคะ ช่วยเอ่อเสริมสร้างเอ่อคุณคุณค่าที่ดีต่อร่างกาย มีวิตามินซี มีแคลเซียมทำให้ร่างกายดีขึ้นอีกด้วยค่ะ
ความคิดสร้างสรรค์เป็นไงครับคุณอีฟครับ
ความคิดสร้างสรรค์ถึงเต้าฮวยแฟนซีเนี่ยจะเป็นที่รู้จักอยู่แล้วในตลาดทั่วๆไปนะคะ แต่ว่ากลุ่มของเราเนี่ยได้นำวัตถุดิบที่มีเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มาเป็นความหลากหลายในการสร้างผลิตภัณฑ์ค่ะ ส่วนของการสร้าง packaging นะคะ ก็คือทำ packaging ให้มันน่ารักมากยิ่งขึ้น ไม่ซ้ำใคร แล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองด้วยค่ะ
การนำไปต่อยอดนะฮะก็คือเต้าหวยแฟนซีเต้าหวย fruit salad ที่มีอยู่ในท้องตลาดของบ้านเราเนี่ยก็จะมีอยู่ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าเราเนี่ยจะนำมาดัดแปลงโดยการใช้ฝอยทองซึ่งเป็นขนมไทยขนมหวานเนี่ยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนำมาผสมผสานกันครับ
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
ก็ส่วนในการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ ก็คือโลโก้หรือว่าแบรนด์ของเราเนี่ยอย่างที่ผม
ใช่แล้ว อันนี้ก็คือจากที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เราจะใช้เด็กผู้หญิงที่มีความน่ารักมีความสุขใช่ไหมคะ
ใช่ดูจากโลโก้นะครับก็คือเด็กผู้หญิงเนี่ยเขาจะยิ้มหวานนะครับน่ารักมากก็คือเหมือนกับว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยได้ชมได้ชิมขออภัยได้ชิม
ใช่เป็นตัวแทนของความสุขใช่ไหมคะที่ที่ทำให้เห็นถึงว่าผู้บริโภคเนี่ยทานของเราแล้วจะมีความสุขเหมือนน้องเด็กผู้หญิงคนนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ
อาหารของเรา ใช่ ใช่ ใช่น่ารักมากครับอาจารย์
ค่ะ ส่วนนี้ก็คือตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เราจะขายผลิตภัณฑ์ของเราไม่แพงมากค่ะ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ก็เป็นราคาที่น่ารักเป็นกันเองนะคะ เดินเดี๋ยวจะมีพรีเซนเตอร์สาวสวยน่ารักนะคะ มีวันเดียวขออภัยนะคะเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
อ่า ก็ความคิดสร้างสรรค์ของคนเรานะครับ สามารถนำมาใช้ในงานด้านต่างๆ ได้ในในไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของการงาน หรือแม้แต่กระทั่งอาหารครับ เราสามารถที่จะนำความคิดสร้างสรรค์ของเราเนี่ยมาดัดแปลงทำให้อาหารเนี่ยเกิดเป็นอาหารลักษณะใหม่หรือว่าเป็นเอกลักษณ์ใหม่ๆได้นะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเรามีความตั้งใจในการสร้างผลิตภัณฑ์เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็สามารถทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยต่อยอดขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆเลยนะคะ ยังไงสุดท้ายกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ฝากขอฝากผลิตภัณฑ์ของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ
ขอขอสวัสดีครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ ขอับคุณค่ะ
บ